เศรษฐีก็ได้หาวิธีหลักหนีพ่อตกกลางคืนผีกองก่อยบอกเศรษฐีว่าเท่าเอ๋ยมื้อนี่คอยจะไปหากินบึดหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเนอือเว้าแล้วมันก็ออกไปเมื่อผีกองก่อยออกไปแล้วเศรษฐีก็เผาหลักหนีทันทีเมื่อนั้นผีกองก่อยก็ได้กลับมาแต่หากิน มันบอเห็นผัวของมันจึงพผ่าออกไปสอกหาเมื่อนั่นเศรษฐีเลี้ยวขึ้นหลังก่อเห็นผีกองก่อยตามพันเ,<อ>เมื่อนั่นเศรษฐีจึงพผ่าเอาหัวซุบเข่าคุ้มมันแล้วก็ท่ำท่าตายเ,<อ>เมื่อผีกองก่อยมาหอดมันก็ลูบขางลูบแอวเศรษฐีก็อดกันบอปากบอเตีงจนกระทัง ตดออกมาเหม็น